ผู้ที่ถูกตัวเลือดกัดจะมีอาการแพ้น้ำลายของมันจนเกิดตุ่มแดงบวมและคัน ตัวเลือดสร้างความรำคาญโดยการดูดเลือด อาศัยอยู่ตามเตียงนอนและเก้าอี้ มักพบในโรงแรม รถโดยสารและรถไฟ แม้ไม่ทำให้คนเสียชีวิต แต่งานวิจัยในแคนาดาพบว่าตัวเลือดเป็นพาหะแพร่เชื้อแบคทีเรีย ทำให้เกิดการดื้อยาปฏิชีวนะ และรักษาได้ยากขึ้น
เชื้อโรคธรรมดาไม่เป็นไรก็มันเป็นเชื้อดื้อยา ที่รุนแรงมากเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในตัวเลือดแล้วมันยังมีชีวิตอยู่ แล้วมันก็สามารถนำไปสู่คนไข้คนอื่นได้ โดยปกติเราก็ใช้ยาปฏิชีวนะ นะครับในการฆ่าเชื้อโรค แต่ใช้ยาปฏิชีวนะหลากหลายอย่างแล้ว เชื้อมันก็ไม่ตาย มันก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตในที่สุด
ที่ผ่านมาในไทยพบเพียงตัวเลือดเขตร้อน แต่หลังจากมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากขึ้น ก็เริ่มมีตัวเลือดเขตอบอุ่น ติดมากับกระเป๋าของนักท่องเที่ยว ระบาดในหลายเมืองท่องเที่ยว ตัวเลือดเขตร้อนและเขตอบอุ่นแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ช่วงชีวิตของมันวางไข่ได้ถึง 500 ฟอง และหลบซ่อนตัวได้โดยไม่ต้องกินเลือดก็มีชีวิตอยู่ได้กว่า 1 ปี ผู้เชี่ยวชาญด้านพิษวิทยาเล่าว่าการระบาดของตัวเลือดทั่วโลกทำให้เคยมีการใช้สารเคมี DDT ยับยั้ง แต่กลับทำให้สารเคมีตกค้างมาสู่คน จึงยกเลิกการใช้ DDT แต่ตัวเลือดก็ยังคงดื้อสารเคมีที่ใช้กำจัด โดยเฉพาะในกลุ่มไพรีทอยทำให้สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ทดสอบภาวะดื้อสารเคมีโดยการนำกระดาษที่เคลือบด้วยสารเคมีชนิดต่างๆ ใส่ในหลอดทดลองพร้อมตัวเลือด และดูอัตราการเสียชีวิตว่าสารเคมีชนิดใดที่กำจัดตัวเลือดได้ เพื่อแนะนำให้ผู้ประกอบการโรงแรม
ซึ่งเราก็จะพบ 2 กลุ่มก็คือกลุ่มนีโอนิโคตินอยด์นะครับซึ่งได้แก่สารอิมิดาคลอปริดก็ จะใช้ในการกำจัดตัวเลือดที่ดื้อต่อสารเคมีกำจัดแมลงได้ค่อนข้างดีนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ กลุ่มไพโลก็คือ ชื่อคอเฟนาเพอร์นะครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งตัวเลือดยังไม่ดื้อ
ผู้เชี่ยวชาญด้านพิษวิทยายังบอกด้วยว่า หากไม่ต้องการใช้สารเคมีกำจัดตัวเลือด การใช้ไอความร้อนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง และไม่ควรใช้สารเคมีชนิดเดิมซ้ำๆ เพื่อป้องกันตัวเลือดดื้อสารเคมี ซึ่งจะทำลายวงจรชีวิตได้ยากขึ้น และส่งผลกระทบต่อธุรกิจท่องเที่ยวในระยะยาว นิชการแววคล้ายหงส์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน